สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว ไอรอนคลาด นะครับผมตัวเนี้ยเป็นอาชีพที่แพงที่สุดในเกมเลยทุกคนคือมันเป็นอาชีพที่แบบโคตรแพงนะครับเพราะว่ามันเนี่ยมีมูลค่านะครับถึง100พันธบัตรนะเว้ยทุกคนในแบงค์แดงเนี่ยนะครับ100แบงค์แดงเว้ยทุกคนคืออาชีพเนี่ยแม่งโคตรโกงนะคือโกงยังไงนะครับคือมันเนี่ยไอเทมเริ่มต้นนะครับมันจะได้หมวกกันน็อกมาก่อนเลยนะครับแล้วก็แผ่นนะครับแผ่นก็คือง่ายๆว่าชุดเต็มมาแหละนะครับได้เกาะไหลได้อะไรได้พั่วได้ทุกอย่างเลยนะครับแต่ ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันมี passive นะครับคือมันบอกว่าตัวมันเนี่ยนะครับ นักรบเกราะหนักนะครับมีการป้องกันที่โดดเด่นใช่ไหมแต่ความเร็วในการเคลื่อนที่จะลดลง 20% นะครับเนื่องจากน้ำหนักของเกราะใช่ไหมซึ่งผมแบบหา อะไรเนาะตัวทุกคนตอนแรกอะผมซื้ออะผมก็ไม่คิดอะไรเว้ย แต่ผมคิดว่าเอ้ยมันจะ 20% มันจะช้าสักแค่ไหนกันเชียววะผมก็เลยลองดูปรากฏว่าแม่งโคตรช้า ช้าจริงๆนะครับช้าแบบใจหายนะครับผมจะลองเล่นให้ดูนะทุกคนว่ามันช้าได้แบบเบอร์ไหนนะครับแต่ว่าบอกเลยว่ามันก็โคตรถึกเช่นกันนะครับเพราะว่า มันคือมาถึงอ่ะคุณได้ชุดเต็มเลยเว้ยไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาลุ้นว่าแบบข้างหน้าจะมีเกาะหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับแต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าก็ตึงมือเหมือนกันนะครับคือราคาตึงเปี้ยเลยนะครับ100ถือว่าเยอะมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นที่ผมเคยรีวิวไปใช่ไหมมันจะแบบ50 25 75อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยเขาบอกเลยว่าคือโคตรตึงนะครับ100นะครับแต่ว่า passive มันไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่ามันถึกได้สักแค่ไหนนะครับไปเจอกันในเกมเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้ว ก็ไอตัวเนี้ยนะครับผมแนะนำว่าเนี่ยเห็นปะความรู้สึกไหมมันช้าปะมันดูเหมือนจะเร็วนะเว้ยทุกคนมันดูเหมือนปกติหรือเปล่านะแต่มันช้านะครับ คือปกติเราจะวิ่งไวกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะอืดนะครับมันจะ 20% นะครับแล้วข้อเสียหลักๆเลยนะครับนี่พูดถึงข้อเสียก่อนเลยนะทุกคนก่อนจะพูดถึงข้อดีนะครับคือตัวเนี้ยนะครับมันช้าใช่ไหมแล้ว ข้อเสียคือเกาะมันหายนะทุกคนผมจะลองไปตายให้ดูนะ1รอบนะครับจะได้รู้ว่าเกาะมันหายหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยผมเคยเกาะหายนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเดฟมันปรับหรือยังนะครับให้เกาะไม่หายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยข้อดีของตัวนี้คือ เราไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย เรามีตัวเต็มนะครับมาถึงปุ๊บเราซื้อแค่ปืนจริงๆคือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะครับเพราะว่า1คือมันซื้อแค่ปืนนะครับแล้วจบเลยนะครับไม่ต้องซื้ออะไรเลยไม่ต้องแบบเฮ้ยเดี๋ยวมีเกาะซ้ายไหมมีเกาะขวาขายไหมมีแบบมีหัวขายไหมมีตัวขายไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติเนี่ยใน General Store เนี่ยนะครับมันจะมีขายเนี่ยแยกชิ้นนะครับเช่นแบบมันจะมีหัวกับมีเกาะก่อนใช่ไหมแล้วก็จะมีไหล่สองข้างนะครับมันจะแยกกันนะครับแต่จริงๆเนี่ย ด้วยความเป็นจริงแล้วนะครับเราใส่แค่เกาะ กับเกาะหัวก็โอเคแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะครับบางคนก็ว่าอยากใส่ให้มันแบบครบๆนะครับแต่ใส่ครบมันถึกขึ้นจริงๆนะครับปืนเนี่ยบางทียิงโดนเรานะเว้ยความเสียหายไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่า มันโดนเกาะนะครับมันโดนเกาะแล้วเกาะมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับแต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือมันเดินช้าแค่นี้แหละนะเดินช้าไหมล่ะดูดิ เดินช้าจริงนะครับคือ 20% อ่ะตอนแรกผมก็คิดว่าโห 20% เองมันจะช้าสักแค่ไหนวะมันช้าจริงๆนะครับช้าแบบ ช้าแบบช้าช้านะครับแต่ว่าความถึกก็ต้องยกให้พี่แกเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรถึกนะครับถึกจริงๆ ถึกจนใจหายนะอุ้ยคลิปที่แล้วผมพูดผิดนะครับว่าความเร็วรถมันคือ50ใช่ปะเอ้ย70ผมไปผิดเกม อันนั้นไปขับเรือขับเรือมัน70ไงอันนี้มัน64 65แก้นะครับแก้ในคลิปนี้แหละ แล้วลองไปเจออันนี้แหละบ้านนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองเทสความถึกของตัวเราให้ดูนะครับอันนี้คือแบบนี่นะให้ซอมบี้มันตี เห็นปะ ดูเลือดผมถ้าไม่ลดเลย นี่2ทีแล้วนะ คนปกติประมาณ6ทีป่ะตายอ่ะ ให้ตีอีก3ทีแล้วนะ4ทียังไม่ได้ครึ่งหลอดเลย อันนี้5ทีอ่ะ5ทีแล้ว โอ้ ปะโคตรคือ7ทีซอมบี้ตี7ทีไม่เป็นไรอ่ะ8ทีแล้วนะทุกคน9แต่มันเดินช้านะทุกคนดูดิ10 11แล้วนะ โคตรถึกอ่ะถึกกว่าเดิม2เท่าปะ เดินหนีได้สบายเลย รอดแล้วเอาไปตายเอ้ยเดี๋ยวจะลงมาข้างล่างครับให้ดูเกาะ เอ้ยเกาะแตกเอ้ยโอเคครับแสดงว่าเดฟปรับแล้วนะครับปรับว่าถ้าเราตายเกาะเราจะยังอยู่หรือเปล่า แต่ผมไม่มีตัวชุบไงก็เลยไม่มั่นใจนะครับ คือผมอยากให้เดฟมันปรับว่าให้เราสามารถถอดเกาะได้อะไรเงี้ยนะครับเราจะได้รู้ แต่คิดว่าน่าจะยังอยู่นะ เอาตายเลยนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคน ก็บอกเลยว่าตัวมันเหมือนจะดีนะครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็ มันจบเกมไวมากเพราะผมอยู่คนเดียวนะครับก็ผมก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียของมันเลยนะครับก็คือว่ามันเนี่ยเกาะมันจะหนักมากนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเดฟน่าจะแก้ไขแล้วนะครับตอนแรกมันจะแบบว่า แบบถ้าสมมุติว่าไมเนอร์อย่างเงี้ยนะครับแบบหมวกหลุดก็หายไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าตัวไอรอนคลาสเนี่ยก็คือเหมือนกันนะครับเกาะแตกปุ๊บก็หายไปเลยแต่ตอนเนี้ยคิดว่าน่าจะปรับปรุงหรือว่าแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะตกอยู่ตรงนู้นเพื่อนเก็บไปอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยนะครับราคามันก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะว่าราคาทั้งตัวเนี่ยอยู่ที่300กว่าบาทนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างเกาะเนี่ยไอเกาะหัวนี่100นะนี่125ใช่ไหมแล้วก็ สองข้างเนี่ย75นะครับก็น่าจะมัน375ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับรวมกันทั้งตัวนะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะในต้นเกมเนี่ยถือว่าได้เปรียบสุดๆเลยนะครับแต่ว่าต้องยกเลยนะว่าตัวเนี้ยต้องให้ปืนเขาเท่านั้นเลยนะเว้ยเพราะเป็นตัวที่แบบโคตรตึงโคตรบวกนะครับขนาดว่าโดนซอมบี้ตี12ทีอ่ะกว่าจะตายอ่ะ12 13ทีอ่ะรวมมันก็ regen เลือดตัวเองด้วยใช่ปะ มันถือว่าถึกมากนะอันนี้คือแค่โดนซอมบี้ตบนะยังไม่นับโดนปืนยิงนะครับเพราะว่าโดนปืนยิงเนี่ยบางทีมันไม่ตายนะเว้ยทุกคนคือมันเกาะทั้งตัวไงมันจะโดนแค่ช่วงแบบขาแขนนะครับหรือว่าถ้ามันโชคร้ายจริงๆเนี่ยอาจจะโดนตาเนี่ยก็อาจจะตายได้เลยนะครับแต่ว่า คือปกติเนี่ยมันยิงไม่ค่อยโดนหรอกครับเพราะว่ารูมันเล็กมากนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่จ่อๆไม่ตายหรอกครับ ส่วนใหญ่จะ โดนแค่แขนกับขาเนี่ยแหละนะครับที่โดนประจำนะที่ผมโดนประจำนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยข้างหลังก็จะแบบโดนแขนเต็มๆใช่ไหม เพราะว่าไหล่มัน จะคุมแค่ประมาณตรงเนี้ยแค่ประมาณตรงนี้แขนเนี่ยโดนนะครับกับขา นี่ก็โดนแน่นอนนะครับโดนถามว่าตายโอกาสตายยังไหมจริงๆถ้าถึง end game จริงๆอ่ะโอกาสตายค่อนข้างน้อยครับเพราะว่า เกาะมาทั้งตัวนะครับโอกาสตายมันแทบจะแบบ 20% 30% อะไรเงี้ยเราต้องพลาดจริงๆอ่ะแบบโหลดลงไปแบบ มันมี10กว่าตัวอะไรเงี้ยหรือว่า 4-5 ตัวรุมเราอยู่คนเดียวเราไม่มีปืนยิงอะไรเงี้ยนะครับถึงจะตายแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ถามว่าคุ้มค่าเงินไหมสำหรับผมนะถ้าเต็ม5ดาวผมให้ประมาณสัก3ดาวแล้วกัน คือมันไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่า คือ เงิน100เนี่ยมันเอาไปซื้ออาชีพอื่นได้เยอะมากๆเลยนะที่ไม่มีแบบ debuff อย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันมี debuff ในตัวเองนะครับ ผมแนะนำว่าแบบเก็บ100เนี่ยไปซื้อแบบ อะไรเดียแบบพวกแดคิล่าอะไรเงี้ยมันก็ดูโหดดีนะดูแปลกใหม่ดีวิ่งเร็วด้วยอะไรเงี้ยนะครับตัวอื่นดีกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้ก็แต่ถ้าคนอยากได้ถึกๆเนี่ยตัวนี้เลยนะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับถึกแค่ไหนก็ลองก็ย้อนกลับไปดูครับถึกขนาดนั้นแหละนะครับถึกโคตรๆนะนี่ยังไม่นับโดนปืนยิงนะที่ผมหาไม่เจอนะครับหาพวกแบบว่าตัว โจรไม่เจอนะถ้าเจอโจรเนี่ยมัน เดินให้มันยิงเลย <laughs> แม่งไม่ตายจริงนะครับมันโหดมากทุกคนมันถึกมากนะทุกคนประมาณนี้ครับก็ใครชอบคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในอาชีพใหม่นะเดี๋ยวผมเก็บตังค์แป๊บนะครับผม